ทำอีกรอบหนึ่ง
อืม
แอมถ่ายกูเนี่ย
พุ่นพุ่น
ห้ามเหยียบผักชุลินไหมล่ะ
จะเล่นไหมไปไหมนะ
มากระทกโลกเนี่ย กำลังพอดีกิน อ้าวมะพร้าวมะพร้าวน้ำหอมมอมน้อยอ่ะ โอ้กล้วยมะพร้าวสมบูรณ์ใช่ไหม อ๋อมาฉัน วันนี้ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่อากาศดีกำลังพอดีเลย
มันหนังงู
สิบเจ็ดองศา
บิดามาบิดาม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 า
เออไปไปสิบเจ็ดองศาสกลนครตอนนี้ฮะ ลืมเอาตะกร้ามาใส่ผักนะ เดี๋ยวว่าสิซื้อผักไปนึ่งพร้อมไหนว่าหน่อย
เออพักไม่น้อยนะ
อืม ไปเก็บผักที่สวนกันนะจ๊ะ
อ่านี่นะดอกอันนั้นนะมันโตแสง
สิไปซื้อมาซื้อผัก ผักไปนึ่ง สวัสดีค่ะ พามาชมสวนมาเบิ่งสวนนั่น บ้านที่บ้านห้วยย่าง วิถีชีวิตพอเขาเกี่ยวข้าวเสร็จ ที่แปลงนี้ คือชาวบ้านใครอยากมาปลูกเพราะมันใกล้น้ำ
หนอนร้อน
ไม่ต้องเสียค่าเช่าที่เพราะปลูกกินใครอยากมาปลูกก็ปลูกเพราะมันใกล้น้ำเนี่ย ยายเขาไม่เก็บตังค์ มีหลายเจ้านะคะแปลงนี้ อืมผักเนี่ยคืองามแท้เนี่ย โดนของโตปะโดน ฮะ ใครอย่างนึงบ้านห้วยยางเนี่ยเขาบ่ค่อยใช้ยา แล้วหน้าหนาวเนี่ย แมงไม่ค่อยมีผักหน้าหนาวเนี่ยแมงไม่ค่อยมี ผักก็งาม ใส่แต่ปุ๋ยขี้ควายเลยย่า อ่าคะน้าก็งามเท่ยา อือหือ
สวยจัง
เอาซ่อนอันนั้นเหรอ มีซ่อน
ของอีซ่อนบ่ยา เมื่อไหร่เนาะมันสิลงมากก็สิมาซื้อคะน้ามัน กันสิเด็ดอาจจะยอดมันเนี่ยยอดตบตบนี่เด้อ
อืม
แล้วตัวขี้อันนั้นอ๋อ
โทรเก็บภาพอยู่ก็เด้อ
งามเท
โอ้กูย่านเขาติดตกเลย
อย่าฮักต่ำเลยเด้อสูงๆเนี่ยมันบ่มีโป่งเออเออ
สูงสูงบ่ ยอดกำลังพอดีกินนี่นะ
เออให้มันมีข้อโป่ง
คนกำลังปุ๋ย
แซ่บไปได้ผักกาดเนี่ยนะ
โอ้ยเสพเลย
หวานล้น
อากาศหน้าหนาว
เรียกครับเยียนให้หน่อย
หักสูงหน่อยให้จะได้ข้อโป่ง
ใช่ไหม ยังต่ำพุ่นบ่โอเคบ่เท่านี้
เรียบรีบจับจับกับน้องดิ
เออเออนั่นแหละเออ
นี่เหรอ
อืม
นั่นกูก็ได้รูปเดียวกับมึงเลย
สาม โอ้ตายตายตายเอามามา
พี่น้ำบ้างกู
มีนะมีนะ
พี่รีบหันมาก่อนหันมาหาน้าก่อน
ไปเรียกพันหน้ามา
ยอดหวานหวาน แล้วยอดนี้ยอดคนยอดคนยอด อืม อืม อันอันดอนอันนี้แกงส้มได้อยู่คือผักกาดอันเดียวกันนี่บ่ นี่ครับอย่าเหยียบไอ้นี่ของยายนะลูกนะอันนี้เริ่มแก่แล้วตอนนี้หักเริ่มเหนียวแล้ว
อ่าฮะเราไม่เหยียบเราข้ามอยู่ไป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 
เป็นตาแซ่บเลยรสนี้เลย
ตบนั้น
แล้วลวกกินแซ่บ
พี่ป้า
กัดได้เลยเหรอวะนี่
อืม
จึกจึกจึก
เอาขาก็ได้ฉีดยา
โอ้ย พี่มาแค่
กรอบเนาะ
พักยามหนาวมันต้องฉีดยา
น้อยระวังเด้อระวังเด้อตกเด้อ
เขาใช้ปุ๋ยขี้ควายอย่างเดียว หวานหวาน
กี่ก็ตะกต่อย
โอเค
มาแล้วนะเดี๋ยวจะแปะก่อน
น้ำใจคุณป้า
น้ำใจ
ให้เด็ดตามใจชอบ ความจริงแต่ราคาที่ที่จริงบ้านเราประมาณสามสิบบาท
เออประมาณนั้น
ประมาณนี้ เพราะว่าที่นี่ ขออันด้าเนี้ยผักถูกแล้วก็สด ปลอดสารพิษบัตรนี้เสพ
กรอบ กรอบกรอบ
เออไปได้กินไปอันนึงแล้ว อิ่มตรงเนี้ย
กรอบกรอบเอาบ่เอาบ่ผักหอม เอามา
น้ำใสเนาะ
ใส่
เด็กๆอย่าเหยียบ ผักป้านะ
อืม
อืม คือจะงั้นแท้โดน
โหก็เป็นตางานเลย
ทักแท้
โหก็เป็นตางาน
ลิดเอาใบกระเทียมไป ตำใส่มะฮุ่ง ใบกระเทียมสดเนี่ยใส่ตำหุ่งแซ่บเท่าไหร่
แซ่บละ
เดี๋ยวเลย มันสีหอมมะนะ
อืม มันหอมกระเทียมบ้านเฮา
อืมอืมขนาดเด็ดกันนี่ก็หอมหอมไหม อืมหอม แล้วดมก็มีแห้งแค่ผักสดนี่ดมหอม
ตกน้ำได้ตกน้ำเอาไม่ทันได้
บรรยากาศตอนเย็นแบบเนี้ย อืมไม่นี้หนาวก็พี่หนาวพอดีอ่ะ
แอมทายกูเนี่ย
พุ่นพุ่นผู้อันผู้ถือกล้องอยู่
ห้ามเหยียบผักชุลินไหมล่ะ
อย่าเล่นไหมอย่าเล่นไหมพี่ลิฟ
ใช่ไหมยาย
ป้า น้อยอย่าเห็ดนั่ง
อ่ะ มึงอ่ะ กดกล้องลงไม่ต้องนะ พี่ลิมาถ่ายกับน้า เร็ว
จะอ่อนพัก
ปีหน้าเร็วมาถ่ายรูป
แต่ทางย่ามอื่นกับปุบ่งามเท่านั้นย่ามนี้
โอ้ยามัน
อืมย่ามมัน
มันบ่งามเด้ใบมันเป็น
เออกันเคยปุหน้าเฮินช่วงเดือนเมษายยามฮ้อนนั้นโอ้ยแม่งกิน ปุบ่ได้เลย เออ รุ่นนั้นต้องอาศัยยาอย่างเดียว หน้าหนาวเนี่ย ก็ต้องใช้ยาเลย
ถ่ายไปลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอากูไปเบิ่งกล้องเหรอ
อันนี้ของอีบิง อันนี้ของอีโดน อันนั้นของอีซ่อน
ขอบคุณครับที่ติดตามช่อง Philip Hansen ครับขอบคุณครับ
ไปดิ
กลับบ้านแล้วนะคะ
นะคะตา แล้วกรอบหวาน
ผู้ดีคนคณะน่ะก็ล่างผู้ดีเอ็ดลาดนะ
อืมเอ็ดละนาไปต้มจิต้มเส้น
อืม
การเฮ็ด <laughs> กับต้มใส่น้ำกันทั้งเส้นทั้งอย่างมันเลยไปต้มเส้นที่จริงต้องต้มใส่น้ำมะลาดใส่กัน
อืม ดนนี่ของไผ่อ่ะ ไปข้ามแล้วกลับบ้านนะคะ เอาจับโขดีๆ อ้าวคน กูจะยากอะไรกูก็ผัดน้ำมันหอยสิ ใช่ไหมล่ะ มาเพ่งเพ่งคนหาถุงหน่อยดิ